เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับการเฉลยเจาะข้อสอบ 9 วิชาสามัญชีววิทยาของอาจารย์สมานแก้วไวยยุทธค่ะสำหรับคลิปนี้เรามาต่อกันที่ข้อ 16 กันเลยค่ะ ข้อ 16 นะคะ โจทย์ถามว่า แก๊สใดเป็นสาเหตุสำคัญของฝนกรด choice 1คาร์บอนมอนอกไซด์ choice 2คาร์บอนไดออกไซด์ choice 4ไนตรัสออกไซด์ ขออภัยค่ะ choice 3ไนตรัสออกไซด์ choice 4ซัลเฟอร์ไดออกไซด์และ choice 5ไฮโดรเจนซัลไฟด์ ก่อนอื่นนะคะน้องๆต้องรู้จักกับฝนกรดก่อนว่าฝนกรดเนี่ยคืออะไร ฝนกรดเนี่ยก็คือน้ำฝนที่มีค่าเป็นกรดนะคะ น้ำฝนที่เป็นกรดแล้วเราจะวัดยังไงว่าน้ำฝนเนี่ยถือว่าเป็นกรดแล้วก็คือมี pH ค่า pH ต่ำกว่า 5.6 นะคะเราจะถือว่าน้ำฝนนั้นเป็นฝนกรด แล้วฝนกรด เกิดจากอะไรได้บ้าง กำเนิดของฝนกรดเนี่ยเกิดจาก ก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์และ ออกไซด์ของไนโตรเจนนะคะ คือ NO แล้วก็ห้อยอะไรก็ได้ อาจจะเป็น NO2 NO3 อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้ว ซัลเฟอร์ไดออกไซด์และ ออกไซด์ของไนโตรเจนเนี่ยมันทำให้เกิดฝนกรดได้ยังไง เรามาดูกันเลย เรามาดูที่ซัลเฟอร์ไดออกไซด์กันก่อนดีกว่าซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะคะ จะรวมตัวกับออกซิเจนในอากาศกลายเป็นซัลเฟอร์ไตรออกไซด์แบบนี้ดูสมการด้วยเป็นซัลเฟอร์ไตรออกไซด์แบบนี้นะคะดูสมการเรียบร้อย หลังจากนั้น ซัลเฟอร์ไตรออกไซด์เนี่ยจะรวมตัวกับน้ำก็คือพวกไอน้ำในบรรยากาศนั่นแหละ แล้วกลายเป็น กรดซัลฟิวริกนั่นเอง ซึ่งเจ้ากรดซัลฟิวริกเนี้ย พอมัน กลั่นตัวลงมากลายเป็นฝนจะทำให้ฝนนั้นมีฤทธิ์เป็นกรดนั่นเองค่ะ ส่วนออกไซด์ของไนโตรเจน ทำให้เกิดฝนกรดได้ยังไง สมมุติให้ออกไซด์ของไนโตรเจนเนี่ยเป็น NO2 นะคะ พอมันรวมตัวกับ OH ลบหรือว่าเขียนเป็น HO ก็ได้เนี่ย มันจะได้กลายเป็น HNO3 หรือว่ากรดไนตริกนั่นเอง ซึ่งกรดไนตริกเนี่ยพอ กลั่นตัวกลายเป็นฝนก็จะทำให้น้ำฝนเนี่ยมีฤทธิ์เป็นกรด มีค่า pH ต่ำกว่า 5.6 นั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้าฝนกรดเนี้ยมีผลกระทบต่อ เกษตรกรรม ทำให้พืชผักที่ปลูกไว้เนี่ย ตายนะคะ แล้วก็มีผลกระทบต่อสิ่งก่อสร้าง โดยเฉพาะสิ่งก่อสร้างที่ทำมาจากหินปูนอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะถูกกัดกร่อนทั้งหมดเลย อันนี้ก็คือฝนกรดนะคะ ลักษณะของฝนกรดและการเกิดฝนกรด ทีนี้โจทย์ข้อนี้เขาถามว่าแก๊สใดเป็นสาเหตุสำคัญของฝนกรด ซึ่งเราก็เขียนกันไปแล้วว่าฝนกรดเนี่ยมันเกิดจากซัลเฟอร์ไดออกไซด์และออกไซด์ของไนโตรเจน ซึ่ง ถ้าดูใน choice เนี่ยมันจะมีข้อที่ ตรงเลยคือข้อ 4 ซัลเฟอร์ไดออกไซด์แต่ว่า choice ข้อ 3 เนี่ยมันก็คล้ายๆ ออกไซด์ของไนโตรเจนอยู่นะ แต่ว่าอันนี้มันต้องเป็น NO แล้วห้อยอะไรสักอย่างที่ O แต่อันเนี้ย มันเป็น N ห้อย 2 ดังนั้นมันจะเป็นคนละอย่างกับ NO แล้วก็ห้อยอะไรสักอย่างที่ O นะคะ ดังนั้นเราก็สรุปได้เลยว่าแก๊สที่เป็นสาเหตุสำคัญของฝนกรดเลยเนี่ยก็คือแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์นั่นเอง ดังนั้นข้อ 16 จึงตอบ choice ข้อ 4 นะคะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ครูบอกให้ดูคลิปความรู้นี้ เพื่อนบอกอันนี้ดีคลิปนั้น ที่บ้านบอกดูคลิปเนี้ยด้วยละกัน หนูเลยดูทุกวันเอย